สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ ต่อกันเลยดีกว่านะคะกับตอนเปิดบ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี วันนี้นี่นาจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้เรื่องของการทำงานของกองแผนและงบประมาณนะคะ เรื่องแผนงบประมาณสำคัญเนาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ รวมถึงเรื่องของการวางแผนต่างๆ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรนงค์ ดาบสมศรี ผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ค่ะ กองแผนและงบประมาณเป็นส่วนราชการหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ คือการจัดทำนโยบายและแผนงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยจัดทำเป็นแผนพัฒนา สาม ปี แผนดำเนินการ แผนกลยุทธ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ประกอบกับมีการประสานแผนพัฒนากับอปท.และส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี และได้ดำเนินการจัดทำเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม เมื่อได้มีการดำเนินการตามข้อบัญญัติแล้วก็จะมีฝ่ายติดตามและประเมินผลเพื่อรวบรวม ผลการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้คณะกรรมการตรวจติดตามประเมินผล ได้มีการประเมินผลการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สำหรับปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในส่วนของการประสานแผนพัฒนา ก็ได้มีการจัดประชาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดอุดรธานีทุกแห่งนะคะ รวมทั้งอบจ.ด้วยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง ก็ได้มีการประสานแผนเพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดความคล่องตัวและไม่เกิดความซ้ำซ้อนในการปฏิบัตินะคะ ก็ในส่วนของ การประสานแผนตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดอุดรธานีด้วยดีค่ะ ก็ สำหรับข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรงนี้ก็ได้จัดทำข้อบัญญัติงบประมาณ โดยได้เอาดำเนินการจากแผนงานโครงการที่ได้บรรจุเข้าแผนพัฒนา สาม ปีและงบและแผนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อมาดำเนินการในเขตพื้นที่ของอำเภอต่างๆ ทั้ง ยี่สิบ อำเภอในเขตจังหวัดอุดรธานี และในส่วนของส่วนราชการที่ขอเอ่อรับเงินอุดหนุน ก็จะมีของ ที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานี แล้วก็มีค่ะสำหรับกองแผนและงบประมาณก็มีภารกิจหน้าที่ตรงนี้ในส่วนของตามภารกิจนะคะ ส่วนตามนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งได้มอบหมายให้กองแผนและงบประมาณ คือผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณ เป็นหัวหน้าโครงการ บริหารจัดการน้ำในส่วนของอำเภอกุมภวาปี ก็ได้ดำเนินการจัดประชาคม ผู้ใช้น้ำแล้วก็ พื้นที่เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อ ป้อง ป้องกันปัญหาเกี่ยวกับภัยแล้งนะคะก็ตอนนี้ในส่วนของอำเภอกุมภวาปีก็ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณสี่แห่งค่ะ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะได้ดำเนินการเพื่อให้ครบในส่วนของอำเภอกุมภวาปีนี้มีอยู่ สิบห้า อปทที่เข้าร่วมโครงการ ก็จะทยอยทำให้จนแล้วเสร็จค่ะสำหรับกองแผนและงบประมาณก็มี ข้อมูลที่จะขอนำเรียนเบื้องต้นเท่านี้ขอขอบคุณมากค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะนิน่าจะพาคุณผู้ชมไปบุกตะลุยบ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีต่อ แต่จะเป็นกองอะไรนั้นติดตามได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ วันนี้น้อยหนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 ขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ